ฮัลโหล วันนี้เราก็มาอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า The Hatman ก็เป็นแนวสยองอีกแล้วนะ เป็น Horror นะ ยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นดู เห็นว่ามันอาจจะมี jump scare ด้วยนะ เดี๋ยวต้องดูก่อนเนาะ โอเค เรามาพยายามเล่นให้ผ่านไปด้วยกัน ไป เล่น นี่ The Hatman โอเค เดี๋ยวเราจะต้องหาทางเข้าไปก่อนนะโอ้ นี่คือบริเวณแบบ ไหนเราจะเข้าไปตรงไหนกัน
ปาก
เดี๋ยวนะ
ไปแดะ
เนี่ยเหรอ เข้าไปอย่างนี้โอ้ต้องเข้าประตูเลื่อน เดี๋ยว
ปากมันจะเป่ามันจะเป่านะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไปไป โอ้ย โอเค เดี๋ยวเราไปหาช่องที่จะเข้าไปเล่นก่อนนะ ตรงไหนล่ะ อันนี้ลักษณะมันเหมือนกับ เป็นสนามบินเนาะ เนี่ยเหมือนเราอยู่ในสนามบินนะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าคิว อันนี้กี่คนสองอุ้ยเข้าเลยค่ะสองคนโอเคไป อย่าเพิ่งไปนะเธอ ขอมีเพื่อนเล่นบ้าง <laughs> โอเค วันนี้น้องโมจิจะเป็นกำลังใจให้มามีหรือเปล่า <laughs> เรากำลังอยู่ในเครื่องบินนะ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้เครื่องบินของเรากำลังจะบินลัดฟ้า ไปสู่ ภพใดภพหนึ่ง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านกรุณารัดเข็มขัดให้เรียบร้อย
โอจียะ
แล้วก็ระวังตัวด้วยนะ อย่าเพิ่ง หลอน อย่าเพิ่งหนีไปไหนล่ะ ไปไหนอ่ะ <laughs> อ้าว นี่เธอดูสิ นี่เธอไม่เรียกฉันมานั่งด้วยเลยนะ ฮะ ไม่เรียกฉันมานั่งด้วย ดูสิ มีขนมไม่แบ่งอ่ะ มีขนมไม่แบ่งเลยอ่ะ ฮะ <laughs> ไปไหนอ่ะ เราจะไปไหนกันเธอ โอเค ฉันนั่งตรงนี้มา โอเค เตรียมตัว <laughs> โอ้เราก็จะแบบว่ามีการขึ้นเครื่องบินไปเนาะ เดี๋ยวไปเตรียมตัว เฮ้ย มันวังเวงเนาะ นี่เธอ เฮ้ย เฮ้ย นั่นมันสจวตเหรอ เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนเห็นไหมอ่ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ นี่ เพื่อนโหทำไมนั่งนิ่งมาก เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อ เมื่อกี้คือ The Hatman ที่เดินผ่านไปนะ <laughs> โอเค เราเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้ ทำอะไรอ่ะอุ๊ยฉันควรไปดูป้ายประกาศนะ เพื่อดูว่ามันสามารถช่วยอะไรฉันได้บ้างอ่ะ ไปสิ ไปสิเธอไปสิ นี่เราเหมือนไม่ได้อยู่บนเครื่องบินเลยเนาะ อ้าวอุ๊ยมีนกฮูกเลยไปไปไป ทำอะไรก่อนนี้เรามาอ่านก่อน นี่วันนี้เราเข้ามากับเพื่อนนะ นี่คือภาพอะไรสักอย่างอ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องแบบดูไขปริศนา แล้วก็นี่คือภาพประตูนะเพื่อนๆ นี่ เราโอ้จะต้องมีการใส่รหัสด้วยนะ โอ้ สถานที่แปลกประหลาด ไปไปเพื่อน <laughs> เราจะไปไหนนะ ต้องระวังด้วยนะ เราก็ต้อง เอ๊ะ อันนี้แบบไม่มีการบอกเป้าหมายอะไรเลยเนาะ สงสัยเราต้องไปหา บ้านหลังนั้นน่ะ แล้วก็จะต้องมีการเข้ารหัสด้วยนะ ไป นี่เราไปตามแสงตรงนั้นดีกว่าอุ๊ยมีอะไรร่วง นี่ดูแบบนี้เล่นสยอง เหมือนว่าเพื่อนจะเคยเล่นแล้วนะ โอเค เราเข้าไปกันไหมเพื่อน เราไม่มีการใส่รหัสใช่ปะ เนี่ยเหรอ เราเข้า โอเคไป โอเค เราเข้าไปแล้วนะ ถ้าทางเพื่อนจะเคยเล่นนะไป เราต้องมาไขปริศนาเลยหรือเปล่า เปิดประตูเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะ ตกใจหมดเลย อะไรอะ ตกใจอะบอกแล้วนะน้องๆ อันนี้ใครเล่นแบบนี้ระวังนะ มันมี jump scare ด้วยนะ แบบนี่อะไรอะ <laughs> อะไรอะเธอ ฉันกลัว ฉันกลัว ฉันตกใจเลยเมื่อกี้ มันมีอะไรไหมเพื่อนเอ้ย แล้วทำไมเพื่อนไม่เจอ <laughs> โอเค โอเค ไปไปไป โอ้ เป็นอะไรนะ เขาเรียกว่า เป็นการ แบบว่าไม่ให้เราเงียบเหงาเกินไป ไป ไหนไหน เพื่อนเปิดประตูแล้วเหรอ เราทำอะไรเนี่ย มันมืดจังเลยอ่ะ เปิด โอ้ <laughs> เพื่อนรอให้เราเปิดใช่ไหม อ่ะได้ ไม่มีว่าไม่มี โอเค เพื่อนกลัวแน่เลย มืดมากเลยอ่ะเพื่อน เราไม่มีอะไรให้หาเลยเนาะ มันจะไปจุดจบที่ไหนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่มีอะไรเลยในนี้ มีกระดาษโน้ตมีอะไรบ้างไหมอ่ะ ดูเหมือนว่าเราต้องหา บ้านหลังนั้นแหละ อันนี้ที่เราเข้ามาหรืออะไร นี่เป็นอีกห้องหนึ่งนะ เราต้องหาปริศนาอะไรสักอย่างอ่ะ เพื่อที่จะ ไม่เจอนะ ห้องนี้ก็ไม่เจอนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นดีกว่า โมจิตกใจไหม ในนี้คิดว่าหมดแล้วนะเพื่อน อย่างนี้มันมีอะไรสว่างแวบเข้าได้ไหม ไม่ได้ ไป คิดว่าบ้านนี้ไม่มีอะไรนะ ไปเถอะเพื่อนไป คิดว่าบ้านนี้ไม่มีอะไรไป มันตันแล้วนี่เนาะ ไปเราไปดูหลังอื่นกัน มันต้องเป็นหลังในรูปนั้นแหละ มันจะเป็นหลังคู่อะนะ ระวังด้วยนะ มันอาจจะมีอะไรโผล่มา ไป เราก็พยายามหาประตูไหนที่มันเข้าได้แล้วกันเนาะ แต่ดูลักษณะแล้วมันต้องเป็นประตูที่เข้ารหัสอ่ะ อันนี้ไม่น่าใช่นะเพื่อน เฮ้ย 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 อะไรอ่ะเพื่อน หนีเหรอ เราต้องหนีใช่ปะเฮ้ย เพื่อนหนีแล้วเว้ย หนีไม่ทันอ่ะ หรอ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ของใหญ่ อ๋อ เรา โอ้ เรามาเกิดใหม่แล้ว อุ้ย แล้วเพื่อนหายไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ย เพื่อน <laughs> เพื่อนรู้สึกแบบว่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอคะ <laughs> เนี่ย เราจะต้องไปบ้านหลังนี้นะ มันเป็นสองหลังแบบเนี้ย เสร็จแล้วเราก็ต้องหาประตูแบบนี้นะ ต้องใส่โค้ด นี่ไง เขาจะมีบอกแล้วนะเพื่อนๆ มา ฉันสงสัยว่าบ้านไหนที่มีโค้ดใช่ไหม ไป ไปเราไปใหม่ไป อย่า เพื่อนๆ น้องๆ เกมนี้พยายามอย่าให้เห็น Hatman นะ เราก็จะกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบหา ไปเพื่อน โอ้ยแต่ยังดีนะมีเพื่อนเข้ามา ไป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  แล้วทำไมเพื่อนชอบ เฮ้ย เฮ้ย ลุกมา ไม่เอาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย แล้วแอบไหนอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนแอบในบ้านอีกใช่ปะ เฮ้ย เพื่อนไปไหนแล้วอ่ะ เพื่อนไปไหนแล้วอ่ะ เพื่อนอย่าทิ้ง อ๋อ เอ้า เพื่อนนี่ เอาละ เพื่อนเปิดมั้งดี <laughs> ไปไหนเนี่ย ไหนไหน <laughs> ทำอะไรหรอ เราต้องหาโค้ดอะนะ แต่เพื่อนยืนยันที่จะเข้าหลังนี้ก็แสดงว่ามันต้องมีอะไร <laughs> มันจะต้องมีอะไรในนี้ใช่ไหม หรือว่าเราเปิดอะไรได้ไหม เราเปิดอะไรได้ไหม ทีเนี้ยไม่มีอะไรเลยนะ เดี๋ยวเราต้องรีบหาแล้วอะเพื่อน แต่เมื่อกี้คิดว่ามันไม่มีนะ ในหลังเนี้ยมันไม่มีอะไร เนี่ยอะไรไม่รู้นะ คิดว่าไม่มีนะ แต่อันนี้เราเปิดไว้แล้วอะทำไมเพื่อนยืนยันที่จะอยู่ตรงนี้ <laughs> คืออะไร ไม่หรอ มันมีอะไรอะ มันไม่มีนะเพื่อน คิดว่ามันอยู่ในห้องนี้เหรอ เดี๋ยว ไปเถอะไปคิดว่าไม่อยู่นะ ไม่มีอ่ะมันไม่มีอะไรเลยนะ เราก็อย่าเสียเวลาเลยเนาะไป ในนี้มันอ๋อนี่มันปิดประตูเฉยๆอ่ะไหนประตูนี้มีอะไรป่ะปิดสิไม่มีอ่ะ ไปเพื่อนเราออกไปดีกว่า นี่เราจะออกไปแล้วนะ ไหนประตูอยู่ไหน ไป แต่เอ้ยนี่เราดูให้ทั่วก่อนนะไปเพื่อน ไประวังด้วยนะ เดี๋ยวมองก่อน เพื่อนออกมาก่อนดิเพื่อนออกมายัง เพื่อนยังไม่ออกเหรอเดี๋ยวนะเอาใหม่ ทำไมอ่ะเพื่อนออกไปยังอ๋อเพื่อนออกไปแล้วนะโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs>
ยังเพิ่งมายังเพิ่งมา
แล้วทำไมชอบไม่เห็น อย่าเพิ่งมา เฮ้ยมันเข้าได้ทุกอันปะ เฮ้ยเข้าไม่ได้เหรอเฮ้ย เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันไปทางไหนอ่ะ มันคือเรายังหาบ้านหลังนั้นไม่เจอไง เดี๋ยว อย่าเพิ่ง ขอเข้าสักหลังได้ไหมมันเข้าไม่ได้สักหลังมันต้องเป็นหลังที่มีไฟอ่ะ เอ๊ะเราเห็นอะไรในนี้นะ นี่คืออะไรอ่ะ อย่าเพิ่งมานะ เพื่อนหายไปแล้วอ่ะสงสัยเพื่อนโดนไปแล้วหรือเปล่า เพื่อนเอ้ย เราทิ้งฉันไว้คนเดียวเนี่ยเราเข้าไม่ได้นะประตู มันต้องเป็นหลังนั้นเท่านั้นอ่ะแล้วเราก็ต้องหาโค้ดอ่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะไปหาอย่าเพิ่งมานะ Hatman มองก่อนมองขวามองซ้ายก่อน <laughs> มันต้องเป็นหลังไหนสักหลังอ่ะ เดี๋ยวนะ มันหน้าตามันเหมือนกันหมดเลยนะ มันจะต้องเป็นหลังที่เป็นสองหลัง เดี๋ยวนะ สงสัยเพื่อนไปแล้วแน่เลยอะทำไงดีเรายังหาหลังนั้นไม่เจอเลยนะเดี๋ยว
อะไรนะ
เราจะพยายามหานะ ก็คือว่าถ้าเราไขปริศนาไม่ได้เนาะเราคงจะ อยู่แต่ในนี้เนี่ยคือ มันต้องมี คำใบ้อยู่ในบ้านหลังนี้ ขอดูก่อนคลังสินค้าไม่มี มีแต่ไฟอ๋อมาติดตั้ง เว้ยมีไฟก็ไม่บอก แต่ก็ไม่เห็นอะไรอยู่ดี อุ้ยสงสัยเพื่อนไปแล้วเนี่ยเลยนี่เราเข้ามาแล้วใช่ปะ อันนี้มีอะไรบ้างอ่ะ มองไม่เห็นเลยนะเนี่ยกด โอ๊ย โอ๊ยตกใจเกินเบอร์ อุ้ยในที่สุดเราก็เจอ เราเจอแล้วเพื่อนๆ4090เราเก็บไปได้ปะเราต้องจดจำใช่ไหมจดจำนะปะโอ๊ยตกใจเลยอ่ะมันจำสแกนจริงนะปะเราไม่ต้องเก็บนะเราเก็บได้ปะ ไม่โอเคโอ้ยตกใจเลย4090จำไว้นะโมจิ4090ไป คิดว่าใช่แล้วนะไป โอ้ยตกใจจริงๆนะเนี่ย มันมาแล้ว เฮ้ยมันมาแล้ว Hatman เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวค่อยออก เดี๋ยวค่อยออกไปนะไม่ใช่มันเปิดประตูได้นะ ไปแล้วฉันจะผ่านไปไหมเนี่ย ไปแล้วนะไปแล้วไป เราจะออกไป เฮ้ย เราจะทำสำเร็จไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ เราต้องไปหาบ้านหลังนั้น ไปหาบ้านหลังนั้นก่อนแต่อย่าเจอ Hatman นะ เดี๋ยวนะ คิดว่ามันหายากอ่ะ มันเป็นสองหลังติดกันนะ เราก็ไม่รู้อ่ะเนาะหรือว่า เฮ้ยทำไงดีอ่ะเริ่มกลัว มันมีอันไหนที่มันเข้ารหัสได้อ่ะ อ๋อ มันอยู่ไหนแล้วเนี่ยบ้านหลังนั้นอ่ะ หลังคู่อ่ะเหมือนบ้านแฝดอ่ะ บ้านแฝดบ้านแฝด อย่าเพิ่งเจอ Hatman นะอุตส่าห์เจอแล้วนะ4090 4090 4090จำไว้
จักกับ
มันคงเป็นหลังเดียวที่มันมีที่เข้ารหัสแหละคิดว่านี่แล้วเราไปดูใหม่เราไปดูใหม่ เราไปดูใหม่นะ เพื่อนๆดูนะเดี๋ยวหน้าตาเนี่ยมันจะเป็นหลังแฝดอย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นปะ อย่าเพิ่งนะ อันนั้นก็ตันแล้วใช่ปะ โอ๊ย <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมาเนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลังแฝดอะหลังบ้านแฝดอะ
ตกใจ
ตกใจเลยอะมามีตกใจเลย หลังเอ้ยคุณเริ่มคล้ายๆไหม เริ่มคล้ายๆไหมไม่เหรอ คล้ายๆไหมมันจะเข้ารหัสตรงไหนอันนี้ อันนี้คล้ายๆอยู่นะประตูมันถูกปิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เหรอ เออเราจะ มันต้องเป็นหลังที่มัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันไม่มีให้เข้ารหัสเลยนะคือ เรายังคิดสิคิด <laughs>
หมามุ
จ๋ายังหาหลังนั้นไม่เจอเลยอ่ะมันจะเป็นหลังที่มันให้ใส่รหัสไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งมานะ วิ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอเคโอเคโอ้ยเราต้องแอบที่บ้านหลังนี้ก่อนนะเพื่อนๆหลังนี้เป็นหลังเดียวที่เข้าได้แบบ เนี่ยแล้วเราก็จะเห็นรหัสนี้โอ้เท่ากับเรายังไม่ได้ไปไหนเลยนะเนี่ย ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยนะ คือยังหา บ้านหลังนั้นไม่เจออ่ะ ไปแล้วมั้งไป โอ้โน ไปไหนไปไหนคือเท่ากับเราเวลาเราแอบอ่ะเราต้องมาแอบที่บ้านหลังนี้นะ เราจะได้ออกไป หาไม่เจอจริงๆอ่ะ ทำยังไงดี กลับมาที่เดิมเหรอ ใช่ไหมนี่คือกลับมาที่เดิมนะ โอ้ยไม่ได้ละต้องไปแอบอีกแล้วไปแอบก่อนโอ้ยทำไงเนี่ย อุ้ย หลังนี้เหรอหลังเดิมใช่ไหมที่นี่คือหลังเดิมใช่ไหม ที่นี่ที่ไหน เราชอบจะเห็นแสงอันนี้คนเอ้ยมีอะไรนะเนี่ยมันมีแสงนะแต่ว่า อ๋อนี่คืออันนี้คือบ้านอีกหลังนึงนะ ที่เราสามารถที่จะมาแอบได้นะเพื่อนๆแต่ยังไม่เจอหลังนั้นเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ มีน้ำมูกอ่ะจ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะลูก โอ๊ยทำไงดีนะอยากจะเจอ หลังนั้นเร็วๆจังเลยอ่ะอุ้ย เดี๋ยวนะ
ปูจียาก
จ๋ายากลูกยากยาก
ปูจียาก
ยากเหรอ โอ๊ยทำยังไงดีหาหลังนั้นไม่เจอ อุ้ยมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย นี่หลังนี้เราก็ยังไม่ได้เข้านะ มันมีหลายเฮ้ย อ๋ออันนี้เป็นหลังเดียว อันนี้เราเปิดแล้วนะ โอ้ย ทำไงดีอ่ะยังไม่เจอหลังนั้นเลยอ่ะฮะ ไปออก เฮ้ย แล้วทำไมเราได้ยินเสียงเดินอยู่ตลอดเลยนะ เดี๋ยว ขอไปตามซอกนี้นี่ปะเอ๊ะ นี่เหรอเฮ้ยทำไมผีมันแปลกๆอ่ะ มัน เฮ้ย มันน่ากลัว เสียงอะไรอ่ะ ฮะ คือเดี๋ยวต้องไปพยายามไปตามไอ้ที่มันมีลูกศรอ่ะเนี่ยเดี๋ยวนะ เราไปตามลูกศรมันละกัน ยังคือตอนนี้ยังไม่เจอจริงๆนะเนี่ยโอ้ยหายากมากเลยอ่ะบ้านหลังนั้นอ่ะ มันคำใบ้มันมีแค่นี้มันน่าจะบอกบ้านเลขที่เนาะ ทีเนี้ยเรารู้แล้วเราไม่กล้าเปิด โอ้ยบรรยากาศมันวังเวง มันก็ไม่มีอะไรเลยนะทำไงดี <laughs> ทำไงดีเราไม่เจอบ้านหลังนั้น อยากจะออกไปแล้วเดี๋ยว นะโอ้ยโมจิช่วยมามีหาบ้านหลังนั้นหน่อยดิลูก มันยังไม่เห็นหน้าตาคล้ายๆเลยนะ ยังไงหลังพวกนี้ก็ไม่ได้เนาะ เอ๊ะ หลังนั้นอยู่ไหนนะ มันจะอยู่ไหนอ่ะทำไงดี เฮ้ยต้นไม้สูงสูงโอ้ยดูพระจันทร์ ต้นไม้สูงสูงนี่ก็เหมือน Hatman เลยเฮ้ยอะไรแวบๆตรงนั้นอ่ะเฮ้ยคอยมองก่อนนะ เดี๋ยวเหมือน มีอะไรตรงนี้อ่ะเดี๋ยวนะ เราเห็นอะไรแวบๆตรงนี้อ๋อใช่เราไม่ได้หาบ้านนี่นา โอ้ยรหัสผ่าน4กดยัง0อ๋อใช่เฮ้ย จบป่ะจบยังอ๋อ เราจะออกไปจากที่นี่ใช่ไหมหรือว่ายังไม่จบเหรอ ไป อ๋อ หรือว่าเราออกได้แล้ว เดี๋ยวนะเพื่อนๆ แต่บ้านสองหลังนั้นมันคืออะไรอ่ะ ไหนเราดูสิ วิ่งเหรอ เฮ้ย เรารอดไหมอ่ะ เอ้า เฮ้ เฮ้ เดี๋ยวก่อน ฉันกลับมาที่เครื่องได้ไงอ่ะ หรือว่าอันนั้นเป็นความฝัน แล้วผู้ชายคนนั้นเป็นใครอ่ะ ผู้ชายใส่หมวกอ่ะ วิ เครื่องบินจะถึงจุดหมายในอีก30 นาที อ๋อ โอ้ทุกอย่างคือฉันฝันไปเหรอเนี่ย โอเค <laughs> ไปเรากลับล็อบบี้ เอาเป็นว่าเกม Hatman นี้ก็เป็นเกมแนวสยองเนาะ แล้วก็มี jump scare ด้วย วันนี้ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จความพยายามของเราสำเร็จ โอเค และนี่ก็คือ map ที่ชื่อว่า The Hatman นะคะ น้องๆก็ลองไปเล่นดูนะ แต่ว่าถ้ากลัวก็ไม่ต้องเล่นก็ได้ เราก็ไปเล่น map อื่น โอเคสำหรับ คลิปหน้าเราจะเล่น map อะไรก็ติดตามกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บ <laughs>